เอ้ยเอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย พี่เคตื่นพี่นัดตื่นนัดตื่น
เออ
ตื่นให้หมด
เฮ้ย
อาว่ะ
เอ้
เออกำลังฝันหวานเออ
ย แล้วไอไอวินไปไหนอะ
อ้าว
ไม่รู้อะ
แต่มันบอกว่ามันร้อนๆอะมันบ่นมันร้อนอะ
เอ้า เอ้าแล้วมันไปไหนอะ กูเอาไปหามันก่อนเร็วไปหามันก่อนเร็ว
ไม่รู้ สูดอากาศมั้งพี่
ไอวิน
เออ
วินไปไหนน้อง
เวน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเพิ่งหาไปก่อนนะขอไปฉี่กัน โอ้ย
โอเค
เวน
ว้าย
สาวเต่างอยล่ะคอยอ้ายเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮือ
เออ
ช่วยด้วยใครเฮ้ย
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เป็นไรอ่ะตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอะ
ใครอะ
เป็นไรขึ้น
อุ้ยอ๋อไอวินทำอะไร
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
นอนพี่
ลุงนอนในห้องน้ำเนี่ย
เย็นจะตาย
โอ้โหแล้วดีดีกูไม่เปิดไข่เมื่อกี้เห็นไข่กูเลยนะออกมาปวดฉี่เร็ว
ขี้ด้วย อ๋อ
ไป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 ออกไปห้องน้ำปวดฉี่
เออออกไปให้หมดไอ้เหี้ย
มึงอ่ะ
นัด
ไป
เออ
นัด ๆ ๆอยู่ดูพี่ธีด้วย
เออเออเดี๋ยวพวกเองไป ไปอยู่กระเป๋าตังค์พี่มาหน่อยดิเดี๋ยวพี่ป้าจะไปหาอะไรกินข้างนอกกันไปปะหิวเนี่ย
โอเคไปไปไป
ไปๆ
เออเออไปไปเดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อน
ๆ ๆ ๆ ๆ
เหมือนน้องตั้งกล้อง เอ้ย
นัดเอากล้องมานัดเอากล้องมา
ลงเว็บไหนดีวะ
เออ
เอ้
เฮ้ย ตรงนี้แหละ
ย
สวย มุมดีครับ
มึงก็เห็นแค่หน้ากูจะออกมาเนี่ยไอ้ขวยเอาไป
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไหนพี่คีไปพี่ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงคืนปะเนี่ยตีสองแล้ว
อือ โอ้โฮ
ประตูบ้านกูทุบทำไม ไปไปหาอะไรกินกันเถอะเอ้ยป่านนี้
ช่างมันตีสองแค่เวลา
ตลาดเปิดแล้วไป
เปิดแล้ว
เอ้ยเฮ้ยอยากกินร้านอันเนี้ยอย่างก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่อ่ะที่เขามาเปิดอ่ะกินปะกูเลี้ยงเองไป
พี่ผมอยากได้ดาบอะ
นั้นป้าเจ้า
อยากได้ดาบอะพี่ ไปเรียกช่างมาตีให้หน่อยสิ
ป่านนี้ตีสองใครเขาจะตีดาบกันโอ้โห ร้านปิดเต็มหมดเลย
โอ้โฮ
อืมป่านนี้ตีสองใครก็จะขายกันอ่ะ
ทำไงอะพี่
นั่นดิ
เออว่ะ
มันก็ควรขายบ้างนะเพราะว่ามันต้องมีคนหิวเหมือนเราบ้างแหละถูกปะ
อาหารเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออแล้ว
เออ
แล้วไอ้หน้ากากตัวตลกที่มันเป็นเจ้าของไปไหนอะพี่
แอดจิกไปปะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาน่าจะไปนอนมั้ง
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ๊ย
แล้ว ไม่มีร้านอะไรขายเลยเหรอสักร้านอะ
ไม่มีอะ
เฮ้ย
จะไม่มีนะ
หยิบเลยหยิบเลย
หยิบได้เลยเหรอ
เออหยิบเลย เฮ้ย หยิบได้เลย
เออ
เฮ้ยมึงระวังนะมีเจ้าทงเจ้าที่นะ
ไม่มีหรอก
เออเรื่องเขากลัวไหมอ่ะก็มาเถอะว่ะ
ขโมยของอะไรไม่แม่งตกนรกได้เป็นอะไรนะเว้ยได้เป็นหมาเป็นเปรตอะไรเต็มเลยนะเว้ยระวังตัวไว้
ไม่มีทางหรอก
โอ้พี่ดีปวดเยี่ยวอ่ะขอเยี่ยวมาหนึ่ง
เฮ้ยยุงเยอะเดี๋ยวมึงมึงไหวยังไหวยัง
เฮ้ยอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่ายทำไมอ่ะโอ้
เฮ้ยเชี่ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงทำเสียงอะไรกันอ่ะ
อะหยังเกาะ อะหยังเกาะหำ อะหยังเกาะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเสียงเสียงเสียงเหมือนเสียงแบบ เสียงแบบเสียงเปรตในการ์ตูนอ่ะแบบที่ไม่เคยดูอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไล่อะ
เฮ้ย ตัวไร ตัวไร
เฮ้ย
กูจะจับมึงเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะพี่คีไปหนีนี่ไอไอวินไอวินช่วยกูหน่อยวินไอวินไปทับพ่อมึงอะวินไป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 
อะไรนะ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย
เราปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใครตัวมัน
ไหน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 มาทางนี้มาทางนี้คือคือไปไปไปเชี่ยตัวอะไรอ่ะน้อง
เฮ้ย
เป็ดเป็ดเหรอมันเป็นเป็ดเหรอมันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวไรนี่
เป็ดปะ
นี่มันไอ้ขบวนไอ้ขบวนไอ้ขบวนตรงนี้ ไอ้นัทนัทมัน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 เหมือนเปรตเลยเว้ยน้อง
ไม่น่าใช่หรอกน่าจะคอสเพย์
พวกมึงอยู่ไหน
เฮ้ย เหมือนอันนี้เลยน้องตัวนั้นฟิกเกอร์
เงียบ
เออ
กั้นหายใจกั้นหายใจ
เออก็ในใจมันมันจะไม่รู้เว้ย ไอ้ไอ้นัทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้
มึงจะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยนัททางไหนอะ
ไปที่ชอบที่ชอบครับ
นัท ไอ้นัทนัททางนี้นัทนัททางนี้เฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหน
ปิดประตู นัทนัทเงียบ
เฮ้ยที่บ้านปู่แม็กนี่หว่า
เงียบเงียบเงียบ เฮ้ยมันสูงเกินมันเข้ามาแล้วโอ้ยเชี่ยมันย่องเข้ามา นัทเอาไงดีอะนัทเดี๋ยวลองไป
อู้
นัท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 ออกมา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 นัทออกไปไปไปนัทเร็ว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 ไอ้นัทเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้นัทนัทไปทางไหนอะ ไปโบสถ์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 เร็วเร็วไปโบสถ์เร็วไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์เอาเร็วเร็วเอาเร็วพี่คีกับไอ้นู้นโดนแดกแน่เลย
ไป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 
ชิมโดนแดกแล้วมามา
แล้วแล้วบ้านเราอยู่ไหนอะ
เออ ไหนอะ
โบสถ์โบสถ์นี่โบสถ์นี่ว่ะ
โบสถ์เออโบสถ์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 มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้เว้ยไหนอะ
ทีอยู่ไหนที
อยู่โบสถ์พี่อยู่โบสถ์พี่อยู่ไหน
อยู่โบสถ์เหรอ
เฮ้ย ชิโดนแดกแน่เลย
อยู่โบสถ์กันเหรอ
มึงเข้าไม่ได้เว้ยมันเข้าไม่ได้เว้ยนัดเชื่อกู
กลัวมันกลัวลูกตุ๊ดลูกตุ๊ดบายบายบาย
วายวาย
มึงหลอกกูไป
เชี่ย เฮ้ยนั่นพี่คีพี่คีนั่นไงพี่คีมาเร็วพี่
อย่าไปด้วย
พี่คีเร็วเข้าโบสถ์มาเข้าโบสถ์มาเร็วเร็วเร็วเอาไอวินไอวินเข้ามาวิน ลากเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วลากเข้าไปเข้าไป
อือ
เข้าไป
อะไร
ไอ้นัทเข้ามาเร็ว
อ้า
ไหนวะเฮ้ยระวังนะพุ่มพุ่มดูดูดูตรงกระจกเร็วเผื่อ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เออ
มึงดูตรงกระจกเร็วเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยที่รักทุบกระจกทำไมคะ
อุ๊ย
เฮ้ยยาวนั้นมันไม่ใช่รัก
สวัสดีครับเอ้าโอ้โอ้
นัทเอ้ยนัทลง เฮ้ยไอ้นัท
มันกัดมันกัด
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
พี่ๆ ๆ ของดีพี่ กินเข้าไป
คืออะไรอ่ะ
เออพิษ
อุ้ยอุ้ยเออเออ
อ่า อ่า
กูจะจับพวกมึงทำต้มแซ่บ
ระวังระวังระวังร้องเอ่งเอ่งเลย
ใครมึงให้น้ำพิษกูทำไมเนี่ย
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยมาถือดาบด้วยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
เปิดประตู
เชี่ยเชี่ยหนีหนี
ช่วยกูด้วย
เออ
เฮียวิ
เฮ้ยเปรตถือ
เออ
เฮียวิจะตายไหมเนี่ย
ดาบไอ้เหี้ย เฮ้ย
ช่วยก
เอู อ
ช่วยกูก่อน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยหนีหนีหนีเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่ผมหิวอ่ะ เดี๋ยวบอกจะออกมาหาอะไรกินไง
ช่วยกูก่อน
นั่นดี
ไอ้วินไอ้วินโดนแดกไอ้วินโดนแดกไปแล้ว
เฮียวิตายแล้ว
ไอ้วินโดนแดกไปแล้ววินโดนแดกไปแล้วแอบไอ้ทุกคนแอบแอบแยกย้ายแยกย้ายแอบแยกย้ายแอบ แยกย้ายแอบไอ้นัทไปไอ้คุณอยู่ที่อื่นนัทอยู่นี่แหละ แยกย้ายแอบน้อง คนละที่ เชี่ยพวกมันโดนแดกหมดแน่เลยว่ะ พี่คีโดนแดกวะ พี่โดนแดกแล้วแน่เลยว่ะเอ้า
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
พวกคุณอยู่ไหน
เอาเถอะเดี๋ยวนะ
ไหน
เฮ้ยพี่คีตายแล้วตอนนี้เหลือเราเราสองคนแล้วนะ
เจอแล้ว
เฮ้ยเงียบเงียบเฮ้ยใกล้ใจใกล้ใจ
เอาเจอแล้ว
เออ
มันมโนว่าเจอป่ะน่ะ
เฮ้ย นั่นนั่นนั่นมันไม่
เสียงใครเปิดประตูวะ เงียบ
อุ้ยไอ้นั่นไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว เชี่ยเชี่ยไอ้นั่นโดนแดกไอ้นั่นโดนแดกไอ้นั่นโดนแดกเฮ้ย เรียบร้อยโดน โดนแดกอ๋อพี่คีพี่คีรอดเหรอ
เออพี่ยังอยู่
เฮ้ยเชี่ยเข้าไปเข้าไปนี้เข้าไป
เข้ามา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 
เออ
ไอ้แต่
ยังไม่อิ่ม
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทกับไอ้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 นู้นโดนแดกแล้วพี่
พวกอยู่ไหน
เหรอ เฮีย
พี่คีพี่
ไอ้เหี้ยเจ็บคอชิบหายเลย
พี่คียอมโดนแดกผมได้ไหมได้ไหมพี่
ดีเหรอ
ไอ้เหี้ยเจ็บคอ
มาดิพี่อันนี้แหละพี่อันนี้แหละ
อ๋อเฮ้ย
เชี่ย
แกล้งสลบ แกล้งสลบใช้ท่าหมี
ใช่สลบอ๋อ
ท่าหมี
เชี่ยเชี่ยไปนั่นเข้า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 บ้านเราเข้าบ้านเราเร็ว
เฮ้ย
เชี่ยมาตามเราแล้วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว
เฮีย
ล็อกล็อกล็อกพี่ทีล็อก
เข้าบ้านเร็ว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 เฮ้ยอย่า
ไม่ได้
ล็อก
อย่าอย่าทิ้งกูอย่าเฮ้ยช่วยเปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็ว
ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเบลดเบลดฟิกเกอร์เฮ้ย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 
เป็นบ้าอะไรพี่เป็นบ้าอะไรพี่นี่เป็น
ตื่นที
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไร
บ้าอะไร
ทีตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เงียบหน่อยคนจะนอนเข้าใจเปล่า
เฮ้ย
เออ
เป็นไร
เฮ้ยเจอเจอเปรต
นี่นอนอยู่ในห้องน้ำต้องวิ่งขึ้นมาหาเลยนะเนี่ย
เจอเปรตจริงเปรตฟิกเกอร์อะใน
เปรตอะไร
Roblox อะ
เห็นที่ไหนวะ
ฟิกเกอร์อะ
ฟิกเกอร์อะไรเล่นเล่นเกม
ไอตัวตัวตัวแดงๆอะ ที่ที่เราเคยวิ่งหนีกันอะพี่
โอ้ไม่ไหวแล้วคนนอนกันอยู่เงียบหน่อย
เกอร์ไหน เรา
เออ
ก็ได้
พากันนอนอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เงียบเออ
ไม่แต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 ่เจอจริงๆนะมันมันจะเป็นไอตัวไอที่เราเคยเล่นใน
ใช่
Roblox กันอะที่มันแบบวิ่งตามเราว่ะที่มันเป็นเปรตอะตัวแดงๆอะ
ตัวไหน ไม่เห็นมีเลย
ใช่เหรอ
ฝันร้ายไปหรือเปล่าแค่
ไม่ม
เอาเอากูฝันเหรอ
ฝันแหีละ
ฝัน
โอ
โอ้ย
ฝันไป
้ย
โทษโทษโทษทุกคนโทษโทษนอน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 ต่อโทษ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 
เออ ลงไปนอนห้องน้ำ
โอ้ย
แม่ง
แล้วเจอกัน
โทษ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 กูนายกูนายครับโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะฝันเหรอวะเหมือนจริงชิบหายเลย โอ้ย
ฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่